สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาติวข้อสอบ O-NET ออนไลน์กันเลยนะคะ ซึ่งเอกสารที่ครูแจกไปให้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อสอบ O-NET เล่มใหญ่ๆสีเหลืองๆเนาะ ทีนี้ครูจะพาเรามาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับข้อสอบ O-NET ย้อนหลังกันนะคะ ให้เปิดไปหน้าที่ แปดสิบห้า นะคะ คือให้เราทำหัวข้อที่เรามั่นใจมากที่สุด ซึ่งอันที่ง่ายที่สุดนี่จะเป็นเกี่ยวกับเทศกาลนะคะ ดูนะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลเทศกาลวันสำคัญนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าของภาษาก็คือ ถ้าเรายังอ่านไม่ค่อยได้ แปลไม่ค่อยออก หนึ่งเลยนะคะ ให้เราดู อ่า ดูนี่นะ ดูรูปภาพค่ะ นี่ อันนี้คือรูปอะไร เดี๋ยวครูจะพาทำไปพร้อมๆกันนะคะ Number one your friend friend ก็คือเพื่อนของคุณ give give คือให้ give คือช่องที่สองของคำว่า give นะคะ Your this card card ก็คือการ์ดอวยพรนะคะ Which party party คืองานปาร์ตี้ Are you invited to ก็คืองานปาร์ตี้ไหนที่คุณได้รับเชิญไปนะคะ ถ้าเห็นแม่มดแบบนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเทศกาลอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไหนใครลองคิดซิว่ามันเป็นเกี่ยวกับเทศกาลอะไร ในข้อความเขาบอกว่า dress up and join us for a spooky night for trick trick or treat ถ้าเราเห็นคำนี้ trick or treat นะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับเทศกาลอะไร เราน่าจะรู้ อ่ะ ดูข้อหนึ่ง number one Easter number two Christmas number three New Year number four Halloween อ่ะ ข้อนี้นะคะ เฉลยข้อที่สี่ Halloween เพราะว่าเทศกาล Halloween นี่จะเป็นเกี่ยวกับเทศกาล อ่า trick or treat ก็คือ อ่ะ จะให้หลอกหรือว่าจะเอาลูกอมหรือเอาอะไรปกติแล้วเนี่ย คือมันจะเป็นประเพณีของทางต่างประเทศเนาะ คือมันจะมีเด็กน้อยอ่ะถือตะกร้าแต่งชุดเป็นผีเป็นปีศาจเนี้ย ไปเคาะประตูหน้าบ้าน ป๊อกป๊อกป๊อกอ่ะ เราบอกแล้วเขาจะถามว่า trick or treat จะให้หลอกหรือว่าจะเลี้ยง อ่ะ treat แปลว่าเลี้ยง ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะมีขนมมีลูกอมอยู่ในตะกร้านั้นนะคะ มันจะเป็นแบบกิจกรรมเทศกาลให้ร่วมสนุกกันนะคะ คำว่า dress up นี่ก็คือการแต่งตัวนะลูก แต่งตัว join us ก็คือ join join นี่คือเข้าร่วม spooky night ก็คือเกี่ยวกับการหลอกคือร่วมในคืนที่ Spooky เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับคืน เขาจะแปลประมาณว่าคืนที่น่ากลัว หลอกหลอนอะไรประมาณนี้นะคะ เฉลยข้อที่ สี่ นะคะ เกี่ยวกับวันฮาโลวีน ฮาโลวีนนะคะ ข้อ หนึ่ง ข้อที่ สอง ข้อที่ สอง ถ้าเราไม่สามารถอ่านคำศัพท์เป็นประโยคยาวๆได้ ให้เราดู keyword keyword ของคำนะคะ ถ้าประมาณนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเทศกาล ให้เราหาคำที่เราคุ้นเคยมากที่สุด เกี่ยวกับชื่อเทศกาลเช่นคริสต์มาส ฮาโลวีน วาเลนไทน์ อีสเตอร์ ฮาโลวีน อ่ะ ดูตรงนี้นะ ฮาโลวีน ถ้าใครพอแปลบางคำได้ก็คือ ให้ลองอ่านอ่านพอจับใจความได้นะคะ Megan wants to send send ในที่นี้แปลว่าส่ง send a Halloween card card ก็คือการ์ดอวยพรนี่แหละค่ะ to her friends ก็คือเมแกนเนี่ย wants ต้องการ to send a Halloween card to her friends เมแกนต้องการส่งการ์ดฮาโลวีนไปให้เพื่อน What should she draw? Draw ในที่นี้คือ วาดภาพ on her card ก็คือจะวาดภาพยังไง ลงบนการ์ด อ่ะให้เราดูว่าวันฮาโลวีนนี่มันมีอะไรบ้าง มันมีต้นคริสต์มาสไหม มีไก่งวงไหม ไก่งวงตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า turkey turkey แปลว่าไก่งวง อันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับวัน Easter Easter อันนี้จะเป็นคริสต์มาสนะคะ คริสต์มาส ส่วนตรงนี้คือมันจะมีสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีนจะมีฟักทอง pumpkin pumpkin ฟักทอง มีอะไรอีกที่จำได้ มันก็จะมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับผี แม่มด ปีศาจอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นภาพที่เมแกน คนนี้ชื่อเมแกน เมแกนจะวาดลงไปนะก็คือ รูปฟักทองนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูข้อที่ สาม ต่อไปเลยนะคะ ให้เราจับ keyword นะ ให้จับ keyword เอา What do Americans Americans ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นชาวอเมริกัน say say คือการพูด to their family family คือครอบครัว on February February นี่คือเดือนอะไรนะ วันที่ สิบสี่ ด้วย อ่า มันเป็นวันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์ ต้องพูดว่ายังไงนะเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ เราให้เราหาเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เลย อันไหนที่มันมี Valentine's Day ก็คือตอบข้อนั้นเลยค่ะ ข้อนี้เฉลยข้อที่อ่ะข้อที่ สี่ นะคะ Happy Valentine's Day อ่านดูข้อต่อไปเลยนะคะ Number four read the poem poem ตรงนี้ก็คือกลอน We have hang our stocking up stocking stocking นี่ก็คือถุงเท้า ถุงเท้า hang hang ก็คือการแขวน we พวกเรา we have พวกเรามีการแขวนถุงเท้า beside the open grate ก็คือมันจะมีที่ที่แขวนถุงเท้าอ่ะ ปกติแล้วเขาจะแขวนไว้ตรงปลายเตียง ตรงปล่องไฟอะไรประมาณนี้อะค่ะ เพื่อเขามีความเชื่อว่าถ้าเราแขวนถุงเท้าในวันคริสต์มาสอีฟก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คือวันคริสต์มาสใช่ไหม ดังนั้นเราจะได้ของขวัญจากซานตาคลอสนั่นเอง And now there's nothing more to do except to wait ก็คือเหมือนกับว่าประโยคนี้เขาบอกว่า we have hang our stocking up ก็คืออ่ะพวกเราเนี่ยแขวนถุงเท้าไว้ที่ปล่องไฟไว้ที่ปลายเตียงแล้วนะ beside the open grate ก็คือไว้แถวๆนั้นแหละ and now there's nothing nothing คือไม่มีอะไรเลย more to do more to do คือไม่มีอะไรทำแล้วแหละ except except ในที่นี้นะคะ แปลว่ายกเว้น ยกเว้น to wait wait คือการรอคอย แล้วทีนี้เขาถามว่า on which holiday do children in some country do this มันจะเป็นเกี่ยวกับเทศกาลอะไร holiday คือวันหยุด เขาถามว่าวันหยุดวันอะไรอะที่เด็กๆเนี่ยเขาทำกันนะคะ มันจะมีหนึ่ง number one ขึ้นต้นด้วยตัว E คือ Easter number two C H Christmas number three New Year and number four Thanksgiving ข้อนี้นะคะเฉลยคือข้อสองค่ะ Christmas เด็กๆจะชอบทำทุกๆวันคริสต์มาสนะคะ ส่วนข้อห้า ข้อห้า ถ้าเห็นแบบนี้ เดี๋ยวนะครูจะชี้ให้ดู ถ้าเห็นแบบนี้นะคะ On สงกรานต์ Day most Thai people go to their hometown คือวันสงกรานต์ สงกรานต์ Day คือวันสงกรานต์ most Thai people คือคนไทยส่วนใหญ่ go คือไป to their hometown คือบ้านเกิด To visit ก็คือเยี่ยม Their parents ก็คือครอบครัว On which holiday do British people do the same เขาถามว่าเนี่ยปกติแล้วเทศกาลสงกรานต์วันสงกรานต์วันหยุดของไทยนี่ คือคนไทยส่วนใหญ่เขากลับบ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ ซึ่งในประเทศอังกฤษก็เหมือนกัน มันเป็นเทศกาลอะไรที่แบบคนอังกฤษส่วนใหญ่เขาแบบกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัว มันจะมีวันอีสเตอร์ วันฮาโลวีน วันคริสต์มาส แล้วก็วันวาเลนไทน์ ข้อนี้นะคะให้เด็กๆจำไว้เลยนะว่า ข้อนี้เฉลยคริสต์มาสค่ะ คริสต์มาสนะ ส่วนใหญ่ที่เขากลับบ้านไปดูแลพ่อดูแลแม่ ข้อ ห้า นะคะ เฉลยคริสต์มาส อ่าดูเลยทีนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูถึงข้อที่ สิบ กันนะคะ ข้อ หก Which season season คือฤดูกาล Does the United States of America ประเทศอเมริกา not have ไม่มีอ่าฤดูกาลไหนที่ประเทศอเมริกาไม่มี มันจะมี rainy spring winter summer ประเทศไทย ประเทศไทยของเรามีสามฤดูกาลเนาะ มีร้อน ฝน หนาวนะคะ แต่ถ้าต่างประเทศ ต่างประเทศ มันจะมีฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูร้อนนะคะ จะไม่มีฤดูฝนนั่นเองนะคะ ข้อ หก ตอบ ข้อที่ หนึ่ง ส่วนข้อที่ เจ็ด ค่ะ ข้อที่ เจ็ด เรามาดูต่อเลยนะ ข้อที่ เจ็ด Which of the following is an American breakfast อาหารเช้าของคนอเมริกัน ถ้า sticky rice คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่ติบน้อยๆ ร้อนๆ แล้วก็ grilled pork ก็คือหมูย่าง อารมณ์ประมาณว่าหมูปิ้งก็ได้ค่ะ grill คือการย่างนะคะ steam rice ก็คือข้าวสวย อ่ะ ข้าวสวย อันนี้คือข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยใส่จานร้อนๆ beef curry ก็คือแกงเนื้อ แกงเนื้อนั่นเองนะคะ roast chicken ก็คือไก่ย่าง Papaya salad ก็คือตำบักหุงนั่นเองค่ะ ส้มตำนะคะ ซึ่งอาอาหารของประเทศไทย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ประเทศไทย อาอาหารของ อเมริกันชาวอเมริกันก็คือมันจะมีเบคอน ไข่ แล้วก็ sausage ก็คือไส้กรอกนั่นเองนะคะ มันจะมีเบคอน มีไข่ แล้วก็มีไส้กรอก แต่ถ้าเป็นพวก sticky rice ก็คือข้าวเหนียว grilled pork คือ หมูย่าง แล้วก็พวกหมูปิ้งอย่างนี้ก็ได้ค่ะ steamed rice คือข้าวสวย beef curry คือแกงเนื้อ roast chicken ก็คือไก่ย่าง papaya salad ก็คือส้มตำนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูข้อ แปด กันเลยค่ะ ข้อ แปด นะคะ Which month month ก็คือเดือน has the same number of day as March เดือนไหนที่มันมีจำนวนวันเหมือนเดือนมีนาคม มีนาคมมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันนะคะ ถ้าเดือนลงท้ายด้วยคม จะมี สามสิบเอ็ด วัน แต่ถ้าลงท้ายด้วยยนจะมี สามสิบ วันนะคะ June June คือเดือนมิถุนายน August คือสิงหาคม February คือกุมภาพันธ์ November คือติ๊กตอกติ๊กตอก อันนี้คือพฤศจิกายนนะคะ เดือนไหนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี สามสิบเอ็ด วัน ดังนั้นเดือนที่มี สามสิบเอ็ด วันคือเดือนสิงหาคมนะคะ ดูนะ ให้เราจำจำจำไว้เลยว่าเทศกาลอะเทศกาลสำคัญสำคัญนี่คือ ดูตรงนี้นะ on October thirty-first thirty-one thirty-one คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาน่ะ คือ children celebrate ก็คือเฉลิมฉลองวันฮาโลวีน แล้วปกติแล้วพวกเขาชอบทำอะไร ข้อหนึ่งนะคะ They splash water on each other splash ก็คือรดน้ำคือแบบสาดน้ำใส่กันอะไรอย่างนี้ เล่นน้ำก็ได้อะประมาณว่าเล่นน้ำนะคะ ข้อสอง They send handmade card ส่งการ์ดให้พ่อ father คือพ่อ They give jasmine flower to their mother ก็คืออ่ะเก็บอ่ะให้ดอกมะลิแม่นะ ดอกมะลิ อันนี้ส่งการ์ด handmade ให้พ่อข้อสอง ข้อสามคือเอาดอกมะลิให้แม่ ข้อสี่ They dress like ghost ก็คือแต่งตัวเหมือนผี วันฮาโลวีนมันจะเป็นเกี่ยวกับผี ดังนั้นข้อเก้าตอบข้อที่สี่ค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ Angie and Joe are decorating a pine tree with candy cane candy cane เราน่าจะจำได้ว่ามันจะเป็นลูกอมไม้เท้า สีแดงขาวนะคะ ประมาณนี้ Light ก็คือไฟ Glittering ball ก็คือลูกบอล นี่นี่อันเป็นห้อยเป็นตะปุ่มตะป่ำ A pine tree A pine tree ต้นไม้ ต้นไม้ต้นน้อยๆนะคะ Which festival are they celebrating? เดี๋ยวครูวาดรูปก่อน เป็นรูปที่สวยงามมาก ก็คือถ้ามีเกี่ยวกับ candy cane มีแสงไฟ มี glittering ball นะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ ถ้า Thanksgiving ให้จำไว้เลยว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับไก่งวง อันนี้คือไก่นะคะ ไก่ chicken chicken ไก่ วาเลนไทน์จะเป็นเกี่ยวกับวันความรักนะคะ Easter Easter นี่จะเป็นเกี่ยวกับกระต่าย ให้จำไว้เลยว่ามันเป็นเกี่ยวกับกระต่าย อันนี้คือกระต่ายนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวิดีโอ part เริ่มต้นในการติวข้อสอบ O-NET นะคะ ครูเลือกที่จะเอาเกี่ยวกับเทศกาลมาให้พวกเราได้ลองทำลองฝึกความคุ้นเคยสำหรับใครที่ว่างให้ดูย้อนหลังแล้วก็ฝึกนะคะ ฝึกจำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะคุ้นชินแล้วก็ทำข้อสอบได้เองนะคะสำหรับวันนี้ thank you so much ค่ะ.